ไหม ฮะ
ก็ไม่ติดไง
มันจะติดไหม เออนั่นแหละก็ต้องละแบบแบบ แบบนั้นน่ะถ้ามี อารมณ์ขึ้นมาเนี่ย รู้จักอารมณ์ไหม
ครับ รู้ครับ
อารมณ์ทางเพศเหรอ
เอออารมณ์
อารมณ์ทางเพศเหรออารมณ์อารมณ์
อารมณ์
อาจารย์สมหวัง
อารมณ์ทุกอย่าง ความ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 ยินดีอ่ะ
Hello
ความยินดีทั้งหลาย อ่ะ เราต้องละให้ได้แบบ แบบ ถ้าถ้าละแบบแบบ
Uh, I'm fine, thank you.
แบบเอ่อใบบอนนะอันนั้นก็ถือว่าสุดยอด
Yes.
เข้าใจคำว่าสุดยอดไหม
นิดหน่อยนิดหน่อย
ละได้ไหม
ครับ
ละได้ถึงขนาดนั้นไหมฮะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ฮะ นี่นะ
เป็นครั้งคราว
เออก็พยายามฝึกไว้
โอ๊ตโอ๊ตเอาเอาไอ้ข้าวหลามไปกินดิ
ฝึกไปเรื่อยๆ
ในตู้เย็นนะป้าเอาให้หน่อย
ถ้าความยินดีมันมันเกิดขึ้นน่ะคืออารมณ์อารมณ์ยินดีเกิดขึ้นน่ะ
เอาขาวอันดำอัน
เราก็ต้องต้อง
ครับ
เมื่อวานซื้อให้ป้านมไปห้าอัน
ละมัน
อย่างอย่างเรามาฟังธรรมะเนี่ยเปรียบเสมือนมีอารมณ์ขอขอขอโทษที่โสด
อร่อยไหม อันนี้ ไอ้อันนี้ขาว
ฮะ อะไรคุณ
เรามาทำมาฟังธรรมะเนี่ย
คุณสวัสดิ์
แล้วก็ทำทำงานไปด้วยเนี่ยมีอารมณ์เปล่า
เมื่อวานจะใส่รวมกันแล้วถุงไม่พอ
โอ้มันนี่โคตรอารมณ์เลยไม่ได้อารมณ์ธรรมดา
เนี่ยซื้อไอ้ฝรั่งกิมจูมาด้วยนะมึงเฉาะไปกินมั้งป่ะ ไม่รู้ว่าพี่ ฮะ กินมะม่วงวันนี้ เอาเหรอ
อารมณ์ที่เป็นการกุศล
อ๋อโอ้ทำงานไปด้วยฟังไปด้วยนะ โอ้ย
คืออารมณ์มันมีสองมันมีสองอย่างนะอารมณ์มันไม่ได้มีอย่างเดียว
มันไม่ไปหรอก แกะเลยไหม
คืออารมณ์ที่มัน เอ่อ ที่มันถูกต้องและอารมณ์ที่มัน ไม่ถูกต้อง เข้าใจไหมล่ะ คืออารมณ์ที่ถูกต้องก็หมายความว่า เราเราต้องมีสติสัมปชัญญะไง
เออฮะ
ถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะเนี่ยมันเป็นอารมณ์ที่ไม่ถูกต้อง
อ๋ออย่างตอนเนี้ยโอ้มีอารมณ์อยากกินข้าวหิวข้าวเนี่ยหมายถึง อารมณ์เปล่า แค่แค่โอต้ม อันน่ะคงกินฮะ
เรากินกินข้าวมันก็มันมันมันไม่เกี่ยวกับอารมณ์นะเพราะว่ายังไงไงมันก็ต้องกินอยู่แล้วมันหิวอะ
อันบอก อ๋อ แล้วถ้าเราอวดเก่งเนี่ยหมายถึงคนมีอารมณ์เปล่า
อะไรนี่ อะไรคุณสวัสดิ์ถามอะไร
ถ้าเราอวดเก่งเนี่ยหมายถึงคนมีอารมณ์เปล่า
มีมีอารมณ์ไม่อารมณ์ที่ไม่ดีด้วย
เอา
เอาออกไปเลยนะ เก็บอันนี้อย่างเป็นไว้
เป็นเป็นอกุศลน่ะ
แข็ง แข็ง มันไม่ได้อยู่ในเปิดนะ
เราโฟนอินเปิดหน้ากล้องใส่กันเนี่ยก็ชัดดีเนาะเพราะว่าจะได้รู้ใครเป็นใครเนาะใครมีอาวุธไม่มีอาวุธเนาะ
ข้าวหลามเก่งทำทุกที ทำมา ประมาณได้อ่านแพ็คไม่ใส่สารกันเสีย
อย่างเมื่อวานนะผู้พันกิติพงศ์ไม่สมควรเนาะ
ทานไม่
ชักอาวุธปืนมา
แช่ตู้เย็นด้วยนะจ๊ะ ที่นี่มีแต่ความอร่อย เก็บในตู้เย็นได้สี่วัน เขาไม่มีไม่มีไอเนี่ย ไม่มีใส่ไม่ได้ใส่สารกันบูด
ผมผมก็กินข้าวเหมือนกันคุณสวัสดิ์กินข้าวอยู่เหรอ
อ๋อ คุยกับแมวอยู่ อ่ะแมวแมว เจ้านำโชค คุยเลย
แบะแบะไว้แล้วบอกว่าแบ่ง กินแบ่ง กินมั่งไม่กินมั่ง โอ้ยใส่ขึ้นขึ้น